หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ด้วยเหรอฮะ
พูดได้ครับ อาจารย์นี่เขาเป็นใครอะครับผม หนูดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเห็นรายการอาจารย์พูดอยู่คนเดียวทั้งรายการ
ผมถามไง ผมถามคุณก็บอกมาสิไม่ใช่มาบอกว่าคุณไม่รู้เลยตอบให้ถูกประเด็นอย่าย้อนอย่าย้อนคุณตอบมาสิ
SME ตีแตก
นี่คือการกลับมาของโก๊ะตี๋กับร้านโก๊ะข้าวมันไก่ที่กำลังโด่งดังขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในขณะนี้ครับและคำที่ผมจะพูดต่อไปนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะครับว่าร้านโก๊ะข้าวมันไก่เนี่ยเขาขายได้วันละ 60,000 บาทโอ้โหนี่แค่ยอดสาขาเดียวนะครับเพราะตอนนี้โก๊ะตี๋เขามีถึง4สาขาเรียบร้อยแล้วเลยทำให้ยอดต่อวันพุ่งสูงถึง 200,000 บาทนู่นเลยล่ะครับ
ทั้งไก่ก็นุ่มข้าวก็นุ่ม
โดยเฉพาะน้ำจิ้มนี่ผมถ้วยที่3แล้วครับ
ปริมาณเยอะมาก40 บาทนี่คุ้มมากเลยอะค่ะทานยังไม่หมดเลยค่ะ
และคืนนี้โก๊ะตี๋เขาไม่ได้มาคนเดียวครับถึงขั้นระดมพลหุ้นส่วนฝีปากกล้าอย่างเจ้าตุรงค์มกจกแฮกชวนชื่นและยอดเลิกชัยผู้กำกับชื่อดังมาเตรียมรับฝีปากกับขาโหดโดยเฉพาะเลยล่ะครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่ามูลค่าตลาดของร้านอาหารจานเดียวจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านบาทเลยล่ะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันครับว่าโก๊ะข้าวมันไก่จะสามารถตีแตกและติด1ใน8สุดยอดธุรกิจ SME ได้หรือไม่เพราะตอนนี้ The Remaker นี่คะแนนนำโด่งอยู่ที่ 80.33 คะแนนครับ แต่ผมว่าคืนนี้คุณผู้ชมคงตั้งคำถามในใจเหมือนผมแน่นอนครับว่าร้านโก๊ะข้าวมันไก่ขายดีเพราะชื่อเสียงของโก๊ะตี๋หรือขายดีเพราะตัวข้าวมันไก่เองกันแน่คืนนี้เรามาหาคำตอบกันครับ
ค่ำคืนนี้เชิญพบกับโก๊ะข้าวมันไก่ครับเชิญเลยครับ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ตกลงโก๊ะข้าวมันไก่นี่ก็เป็นคุณโก๊ะ
ครับผมมีพี่ยอด
พี่ยอช
พี่แฮก
นี่ผู้กำกับฮะ
พี่แฮกชวนชื่นนะครับ
พี่แฮก
โอ้ครับผมเหลือเฟือมาแล้ว
วันนี้ไม่ใช่มาโชว์ตลกหรือว่าเปิดหนังเรื่องใหม่เป็นธุรกิจจริงๆ
ครับ จริงครับ
โก๊ะข้าวมันไก่
ครับ
มันยังไงมันไปฝันเห็นไก่เข้าหรือว่าอะไรมาดลใจให้ไม่เห็นไม่ไก่
เรื่องคือหนูเป็นคนชอบกิน ก็ตะเวนกิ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 นแต่ปุ๊บเนี่ยเราก็แบบว่ามันนึกถึงอาหารที่แบบว่าบางคนกินเนื้อ ไม่กินหมู บางคนกินหมูไม่กินเนื้อ
เอาไม่กินเนื้อ
แล้วมันจะมีสัตว์อะไรที่เขากินได้ทุกประเภทไก่ คนไม่กินเนื้อกินไก่ได้ คนไม่กินหมูกินไก่ได้ หนูก็เลยเลือกที่จะเป็นไก่ เพราะไก่เสร็จปุ๊บเราจะขายอะไรดีที่เกี่ยวกับไก่อ๋อข้าวมันไก่
นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นธุรกิจเกิดมาจากเหตุผลง่ายๆ ที่ว่าใครๆก็สามารถรับประทานไก่กันได้ทุกคนนั่นเอง
ก่อนอื่นหนูบอกตรงนะพี่ดาหนูวันนี้หนูกลัวอาจารย์มากเลย
ใคร
อาจารย์ธนวัฒน์
กลัวเขาทำไมกลัวเขาทำไม
ไม่
คุณจตุรงค์ได้ข่าวว่าคุณไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ดใช่ไหม
รู้ ไม่เป่า ไอ้นิด
เดี๋ยว
อายตลกอายตลกอายอาจารย์
อาจารย์รู้ถึงขนาดนั้นเลย
ผมย้อนหน่อยคุณจตุรงค์แล้วคุณกลัวไหม
กลัวสิครับอาจารย์
ถามนิดนึงก็
ครับผม
ทำไมเราอายุไม่น้อยทำไมชอบเรียกตัวเองว่าหนู
คือถ้าสมมติเรียกกูมันจะหยาบไปครับอาจารย์
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในขณะนี้ วันนี้ไม่ใช่เรื่องราวของการโชว์ตลกเลยนะ เป็นเจ้าของธุรกิจจริงนะโก๊ะข้าวมันไก่
เดี๋ยวจะบอกเหตุผลจริงๆอาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวหนูเนี่ยพ่อแม่สอนให้เรียกหนูตั้งแต่เด็กๆทุกวันนี้พี่ชายคนโตกับพี่ชายคนกลางหนูยังเรียกแม่กับตัวเองว่าหนูอยู่เลยครับ
อ๋อคือติดมาตั้งแต่เด็ก
มันจะติดตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกับผู้ใหญ่หนูก็จะเรียกว่าแทนตัวว่าหนู
แล้วคุยกับกำนันน่ะ
ถ้าเราคุยกับกำนันนะ
ว้าย
อาจารย์เฮ้ย
ถ้าเล่นมุกอย่างนี้ก็ไม่คุยด้วยแล้วล่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห จะยิงมุกกันไปถึงไหนเนี่ย ว่าแต่ตอนนี้ช่วยบอกผมทีว่าโก๊ะข้าวมันไก่เขาเริ่มต้นมาได้ยังไง
ผมก็ถามว่าทำไมต้องเป็นข้าวมันไก่คุณไม่ได้มาเพราะอะไร
หนูไปได้มาเพราะว่าจริงๆแล้วหนูมีแฟน
เขาไม่ได้ถามคุณว่ามีแฟนหรือเปล่า
จริงๆไม่มีทางได้เห็นแฟนหนูบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่หน้าฤดูกาลเขาต้องเอาปูนขาวไปหยอดแล้วเขาจะโผล่หน้าออกมา
คนไม่ใช่หอยหลอด
แฟนหนูไปกิน แล้วก็ชวนหนูไปกินทีนี้เนี่ยหนูก็บอกว่าอยากขายไหมเฮ้ยสูตรอร่อยว่ะ
ไปชิมแล้วไปกินแล้วอร่อย
แล้วก็เลยซื้อสูตรเขา
แปลว่าได้เห็นเรื่องราวของร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งอยู่ก่อนนั่นเอง
อยู่ข้างถนนร้านหนึ่ง
โอ้ร้านข้างถนนด้วย
ใช่ครับและอร่อยหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำจิ้มเขาน่าจะมีอะไรที่เด็ดแล้วเราปรับปรุงเนี่ยมันน่าจะเข้าทางเรา ซื้อสูตรเขาพร้อมอุปกรณ์หนูให้แฟนหนูไปขายรถเข็น1 ปีครึ่งเต็มๆแล้วที่สำคัญคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณใช้จมูกคนอื่นหายใจ คุณทำเองไม่เป็นวันหนึ่งถ้าคนสับไก่แล้วออก คุณสับไม่เป็นงี้ครับ แต่แฟนหนูสับไก่เป็นทำน้ำจิ้มเป็นทำต้มไก่เป็นหุงข้าวเป็นหนูก็เลยบอกว่าให้แฟนหนูไปฝึกวิทยายุทธปีครึ่ง พร้อมไหมพร้อมแล้วเปิดเดือนแรกที่เปิดสาขาแรกที่ RCA เดือนตุลาคม วันที่2 ตุลาคม
นี่แหละครับโก๊ะข้าวมันไก่สาขาแรกที่ RCA แล้วดูครับคุณผู้ชม ลูกค้านี่แน่นขนาดเต็มร้านจนพนักงานนี่รับออเดอร์กันมือหงิกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับว่า จากสูตรข้าวมันไก่ที่ซื้อมานั้นโกติทำอะไรเพิ่มจนขายดิบขายดีได้ถึงวันละ 60,000 บาทนู่นเลยล่ะครับ
ก่อนที่มาถึงการเปิดมาเป็นธุรกิจหลักจริง ๆ เลยเนี่ยมันเด็ดมันอร่อยขนาดนั้นเลย
ไก่มันเขาไม่ทุบ
มันก็ไม่ตายดิเฮ้ยยังไงเดี๋ยวไปไง
ตายแล้วแต่ไม่ทุบเวลาเอาลาดอะลาดแล้วแต่ไม่ทุบ
อ๋อ
อาจารย์อธิบายให้
อาจารย์เขาไม่รู้คุณเล่นผมก็ต้องเล่นบ้างดิ ผมก็ต้องเล่นบ้างดิ
เราต้องบอกไม่ทุบหมายถึงว่าก่อนที่จะเอามาลาดเนี่ยเขาจะไม่เอามีดมาแบะ
แปะร้านทั่วไปเนี่ยเวลาเขาแล่ไก่ออกมาเนี่ยเพื่อการขายได้จำนวนเยอะๆเขาจะทุบให้มันแบนแล้วมันจะขยายออกมาแล้วก็สับสับสับมันจะดูเยอะแต่บางเทคนิคของร้านเนี่ยที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยชอบใจยังเลยประทับใจคือไก่ไม่ทุบ1 2น้ำจิ้มเด็ดสาวเอ้ยสามข้าวเนี่ยไม่มันเกินไปแล้วก็ไม่แฉะ เฮ้ยดีว่ะก็เลยซื้อ
ถ้าร้านข้าวมันไก่เขาดีจริง ๆ เขาจะขายสูตรให้เราหรือ
โอ้โห ปรับอารมณ์กันแทบไม่ทันเลยครับ เมื่อกี้ยังฮาอยู่ดีๆ เผลอแวบเดียวขาหดเปิดฉากอัดทันทีครับ
เขาขายทำไมเขายอมขายเราอะ
เพราะว่า
เขาก็ต้องเก็บ
เพราะคุณต้องมาแย่งลูกค้าเขาสิ
เพราะว่าหนูเป็นโกติครับผมหนูก็บอกกับพี่ครับ
โกติมีนายกเหรอครับ
ทำไมครับ
โกติมีไม่ติดเหรอครับ
โอ้ย
จะดักทำไมล่ะ ไม่ได้เนี่ยเขาพูดเขาไม่ได้ดักเขาพูดเพื่อให้เราแปล
อ๋อ
เขาพูดเพื่อให้เราแปลนะน่ะ
เหนื่อยเหลือเกินวันนี้
โอ้โห
นี่เหรอพี่คือเรื่องของเรื่องไปคุยกันถูกชะตา เพราะว่าแฟนหนูเนี่ยเป็นคนอีสาน และเขาก็เป็นคนอีสานทั้งผัวทั้งเมีย ก็พูดอีสานจ้อกันไปจ้อกันมาก็เลยถูกใจ
ขาย
ก็เลยขายให้ แต่
อันนี้ก็รสชาติเดียวกันดิ
รสชาติเดียวกันแต่วัตถุดิบในการนำมาทำมันจะดีกว่า เอาของดีนะครับ ของดีมาทำทั้งหมดเพราะจริงๆแล้วหนูบอกก่อนที่จะลงทุนทำธุรกิจทุกอย่างหนูบอกว่าเฮ้ยบอกคุยกับญาติพี่น้องเลยว่า เรามานั่งคุยก่อนว่าข้าวมันไก่เนี่ยข้อเสียคืออะไร
อ๋องั้นคุยก็ไม่เมื่อยดิ
เพราะอะไรฮะ
เขานั่งคุยไง
นั่งคุยเยอะ
ผมลาแล้วครับ
เขารอนานแล้ว
ทุกคนตาย
ของมาแล้วครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายแล้วนึกว่า
ไม่น่าเชื่อรายการอะไรก็ไม่รู้ยิงกันเป็นระยะ
นั่นน่ะสิครับ รายการธุรกิจนะครับเนี่ยแต่ยิงกันอย่างกับรายการตลก และนอกจากพี่ป๋องจะมาสังเกตการทำธุรกิจแล้ว ยังมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตร มาชมพร้อมกับรับคู่มือเริ่มต้นธุรกิจไปคนละหนึ่งเล่มเลยล่ะครับ
ดูกำลังเข้มข้นกำลังเข้มข้น
ก็มานั่งคุยกันว่าข้าวมันไก่เนี่ย ทำธุรกิจเนี่ยข้อเสียของข้าวมันไก่แต่ละร้านมันมีอะไรบ้าง อ๋อน้ำจิ้มถ้วยบางไก่ทุบ
ข้อเสีย
ข้าวเละข้าวแข็ง
โอ้ยเสียมากขึ้น
ไก่บ้านไม่ได้ใช้ไก่ตอนไม่ได้ใช้ไก่ดีๆก็มานั่งคุยกันและเอาข้อเสียเนี่ยมาใส่
ในร้านเราให้หมดเลย
ในร้านเราหมดเลยเป็น
โอ้โห
เป็นข้อเสียมาปรับเป็นข้อดีใส่ร้านเรา
โอ้ ร้านนี้ก็มีแต่ข้อดีสิ
แล้วหนูก็เลยบอกญาติพี่น้องว่าเฮ้ยจำไว้อย่างนะครับว่าชื่อโกติ ในวงการนี้ 17 ปีไม่ได้หากันมาด้วยเงินบาท 2 บาท อย่าทำร้ายชื่อเสียงหนูด้วยการเอาธุรกิจมาฆ่าคำว่าโกติ หนูเวลาหนูทำงานหนูตั้งใจเต็มที่ เช่นกันครับหนูนำมาเปิดร้านข้าวมันไก่หนูก็ตั้งใจทุกอย่างหนูอยากให้คนกินของดี
ไก่ทุกตัวเต็มใจตาย
ครับผม
เอายังไงล่ะผมก็ต้องถามอ่ะ
มากันเป็นขบวนเลยมากันเป็นเล้าๆเลยแล้วยกปีกขึ้นมาบอกว่าเรื่องโกติเชื่อเรา
หยุดจริงกันทีครับมาช่วยถามอะไรที่เป็นวิชาการหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
Key Success Factor ของธุรกิจข้าวมันไก่คืออะไรครับ
เดี๋ยว
แปลเป็นไทยผมเลยครับอาจารย์ งงเลยอ่ะ
เขาเอาไงดีเขา
กุญแจจะทำให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับอาจารย์ กุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจหนูประสบความสำเร็จนะครับอาจารย์คือการใส่ใจลูกค้า ทำให้เหมือนกับว่าเรากินเอง
เราจะเชื่อได้ยังไงเพราะว่าทุกคนเวลามาออกทีวีก็บอกเลือกไก่อย่างดีเลือกข้าวอย่างดีน้ำจิ้มใหม่ตลอด
ไก่ทุกตัวไม่เคยผ่านตัวผู้เลย
ไม่ใช่มันคือไก่
เหตุผลพี่จตุรงค์นี่ดูจะใส่ใจกับการคัดเลือกไก่มากเลยนะครับพี่ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอะไรบ้างคือสิ่งที่โกติบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบคุณภาพดีมากกว่าสูตรข้าวมันไก่ต้นตำรับที่เขาซื้อมาซะอีกครับ
หนูบอกได้หมดเลยครับน้ำจิ้มของเราไม่มีค้าง ปั่นใหม่ทุกวัน
แล้วมันไม่ค้างแล้วมันดียังไงเหรอ
ไม่ค้างเพราะว่ามันจะได้ความสดและอร่อย
นั่นคือเรื่องความสดแหละแล้ววัตถุดิบต่างๆของคุณมันต่างกับคนอื่นไหมทำไมคุณต้องมากินน้ำจิ้มของคุณ
น้ำจิ้มของหนูจะรสจัด ของหนูจะรสจัดครับผมสำหรับคอที่ชอบกินรสจัดแล้วก็คอแบบ hardcore แบบคนไทยเลยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไก่เราจะคัดไซส์ครับอาจารย์ไม่ใช่ว่าจะเอาไก่อะไรมาขายก็ได้ มีไซส์ครับอาจารย์
หมายความว่าไง
อย่างเช่น
นี่คือต้องเท่าๆกันพอๆกันงี้เหรอ
พอๆกันแต่คุณต้องสังเกตดีๆอันนี้ไซส์2โล8
2โล8
อันนี้คือ2โล8นะครับแล้วก็ฝั่งนี้3โล2
ขอดูหน่อยไก่
มัน ปัญหาของมันคือ2โล6ต้มแล้วเละ แล้วก็เนื้อน้อยพอ3โล4 3โล5เนื้อเยอะแต่ต้มข้างในแล้วไม่สุก คือของหนูคัดไซส์เพราะว่า ง่ายต่อการต้ม ต้มง่ายแล้วคนต้มเนี่ยกะได้ว่าอ๋อ2โล8เอ้ยลงไก่ไซส์2โล8ไว้ต้องกี่นาที3โล2กี่นาที
อ๋องั้นถ้ามันน้อยกว่านี้มากกว่านี้มันไม่ได้ละ
มันจะกะยากครับ
เรียกได้ว่าพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบจริงๆครับขนาดไก่ยังคัดไซส์เฉพาะเลยเพื่อง่ายต่อการต้มและที่สำคัญยังได้เนื้อไก่ที่นุ่มอร่อยแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ และไม่ใช่แค่ไก่อย่างเดียวนะครับที่ใช้ของดี
ส่วนข้าวนะครับหนูไม่ได้ใช้ข้าวถัง หนูใช้ข้าวถุงครับถุงละ180
แล้วมันยังไง
มันก็จะต่างคือถ้าข้าวถังเนี่ยมันจะมีข้าวหักข้าวเล็กปลายข้าวบ้างที่เขาเรียกว่าปลายข้าวมาให้หมากินหรืออะไรเงี้ยคือร้านทั่วๆไปมักจะทำแบบนั้นเพราะว่า save ต้นทุนในการผลิต
โอ้โห ลงทุนจริงๆครับใช้ข้าวถุงไม่ใช่ข้าวถัง
ปั๊บ โป๊ะมาหนึ่งถ้วยอ๋อนี่จะเห็นถึงว่าเม็ดข้าวนี่จะเต็มเม็ด
ใช่ครับ
เต็มเม็ด
มันจะไม่ขาด
แล้ว
กรรมการเช็ค
แล้วก็มีวิธีหุงยังไงให้มันอร่อยหุงนะ
เราจะมีการใส่พวกขิงพวกกระเทียมสังเกตว่าถ้าสมมติว่าดูเนี่ยมันจะมีพวกเศษ
มี
เศษกระเทียม
กระเทียมนี่เราจงใจใส่ลงไปใช่ไหมฮะ
ครับผมใส่ให้ดูลกตาครับผม อาจารย์พาหนูใส่แล้ว
โกรธอะไรกันอยู่ ผมว่าคืนนี้พี่โก๊ะตี๋กับขาโหดของเราเนี่ยคงยิงมุกกันพรุนไปข้างละครับ แต่โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับว่าข้าวนี่เม็ดอิ่มสวยงามทุ่มทุนสร้างกันแบบว่าไม่กลัวขาดทุนเลยล่ะครับ
แล้วก็น้ำซุปของหนูเนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะเพราะมันต้องรับประทานแล้วต้องเคียงคู่กัน
ของหนูเนี่ยจะใส่บางคนเอาซี่โครงมาขายซี่โครงละ15 บาทขายคอ5 บาทแต่ของหนูเนี่ย เลาะเสร็จปุ๊บเทลงหม้อน้ำซุป
อ๋อ
ผงชูรสใส่ไหม
เทียบครับ
ผงชูรสโอ้
นี่หักหน้าเลย
ถึงจะใส่พริกไทยแล้วก็รากผักชี
ไม่แล้วคุณจะอร่อยได้ไงอ่ะไม่ใส่ผงชูรส
มันมี
เคี่ยวนาน
ทุก
บางสิ่งบางอย่างอาจารย์ไม่รู้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องใส่ผงชูรส
ไม่
ขึ้นเลยว่ะเฮ้ย
น่าจะของขึ้นตั้งนานแล้วครับพี่จตุรงค์
ไม่แล้วโกติมาขายด้วยป่ะ
ขายด้วยครับถ้าว่างวันไหน
ปกติอยู่ร้านนี้วันไหน
ก็แล้วแต่ถ้าว่างวันไหนก็จะแวบเข้าใกล้สาขาไหนสมมติวันนี้ใกล้สาขาที่ RCA
มีกี่สาขาครับตอนนี้
ตอนนี้มี3ครับ
1
1 RCA
2
ทาวินทาวน์ศรีวรา
3
ตึกซันทาวเวอร์หลังตึกไทยรัฐ
ใกล้กัน
มาสุดยอดจริงๆครับภายในเวลาไม่กี่เดือนก็ขยายสาขาได้อย่างรวดเร็วย้ำกันอีกครั้งครับกับโก๊ะข้าวมันไก่สาขาแรกที่ RCA สาขานี้ได้ใจพนักงานออฟฟิศละแวกนั้นไปเต็มๆครับ ถัดมาอีก2 เดือนก็ผุดสาขาที่2ขึ้นที่ทาวน์อินทาวน์ศรีวราโดยการเข้าร่วมหุ้นของยอดเลิกชัย และสาขาที่3ที่ตึกซันทาวเวอร์ซอยพหลโยธิน18ก็โผล่มาติดๆเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแถมยอดขายยังมาแรงซะด้วยครับ แล้วรวดเร็วไปกว่านั้นหลังสงกรานต์ปุ๊บสาขาที่4ที่พุทธมณฑลสาย4โดยจาตุรงค์มกจกก็เปิดให้บริการตามมาติดๆครับ การเติบโตอย่างรวดเร็วในธุรกิจโก๊ะข้าวมันไก่คงเป็นตัวการันตีได้เป็นอย่างดีถึงความอร่อยแน่นอนครับ แล้ววันนี้โก๊ะตี๋ก็ขอโชว์ลีลาการสับไก่ให้ดูกันจะจะไปเลย
พ่อค้ามีเมตตาไม่ยอมติดไม่ยอม
โอ้เนื้อจะอิ่มมากอันนี้เนื้อจะอิ่มมาก
แล้วเราไม่มีทุบครับเนื้อหนายังไงหนา
เนื้อหนา
นะครับ
ใช่ใช่
ปั๊บ
ดีร้านจริงต้องไม่ทุบ
อย่างนี้คือจานเท่าไหร่
จานละ40
อ๋อนี่คือ40
เห็นแล้วอยากจะบอกว่าราคาคุ้มค่ากับคุณภาพจริงๆครับแต่โก๊ะข้าวมันไก่ยังมีเมนูพิเศษ special สุดๆไว้บริการท่านผู้ชมอีกด้วยนะครับกับ
ข้าวมันไก่เยอะสโลแกนหนูคือจะไม่
เห็นข้าว
ไม่เห็นข้าวครับ
โอ้โห เดี๋ยว
70ครับ
ไม่เห็นข้าวคุณว่าไก่จะต้อง ปิดมิดขนาดนี้เหรอ
ไม่เห็นนิดเดียว
เห็นนิดเดียวครับ
โอ้โห
นี่ไม่ใช่สับเฉพาะออกทีวีแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ร้านเราก็เป็นอย่างนี้
การันตีนะ
การันตีครับ
ว่าทุกคนได้สิทธิ์เท่ากัน
ปกติคือ 40 อันนี้คือ 70
เพราะว่าเป็นข้าวมันไก่เยอะ
พระเจ้า เนื้อไก่นี่บดบังซะจนแทบมองไม่เห็นข้าวเลยละครับ นี่มัน5 ทุ่มแล้วนะครับ มีสาขาไหนเปิดหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้า40 และ 70 นี่กำไรใช่ไหม
กำไรครับ
เพราะว่าใช้ของค่อนข้างดีอ่ะ
กำไรของเรานะครับอาจารย์คือ บอกคุณผู้ชมตรงๆได้เลยคือจริงๆแล้วถ้าสั่งข้าว2 จาน80 บาท แต่เรา save ข้าวไป10 บาท
ออกมาชดเชยที่ไก่
มาชดเชยที่ไก่แค่นั้นเองครับแค่นั้นเองครับ
เอาละครับมาถึงตอนนี้ กรรมการก็เริ่มชิมน้ำซุปกันก่อนเลยครับว่ารสชาติจะดีขนาดไหน
เป็นไงฮะน้ำซุป โอ้โหนี่เพียงแต่คำน้ำซุปนี่ถือว่ากรรมการชอบแล้วน้องป๋องเป็นไง
รสไม่จืดไม่งั้นธรรมดาจะเป็นแบบเหมือนน้ำ
หนูใส่
น้ำเปล่าแล้วก็ใส่ฟักไปชิ้นหนึ่ง
น้ำกระดูกโครงไก่
หนูจะ อัดพริกไทยอัดรากผักชี แล้วก็ใส่ซี่โครงไก่นะครับต้มไปเป็นชั่วโมงเลย
น้ำซุปนี่ผ่านฉลุยเลยนะครับ กรรมการโอเค แต่หลังจากนี้ไปของจริงแล้วล่ะครับ และนี่ก็คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดรสจัดจ้านของโก๊ะข้าวมันไก่ครับ ว่าแล้วพี่ป๋องแกก็ไม่รอช้าครับ จัดไปเต็มเต็มคำแต่ปัญหาอยู่ที่คนนี้ล่ะครับโอ้โหอาจารย์แกจัดหนัก <laughs> เต็มคำเหมือนกันครับ
เนื้อไก่เป็นไงบ้างครับ
เหนียว
เหนียว
ธรรมดากินข้าวมันไก่ตอนเนี่ยเนื้อจะยุ่ย
จะลุย
ลุยเลย แต่อันนี้ขนาดสั่งเนื้ออก ซึ่งธรรมดาจะรุ่ยแบบลุยเลย อันนี้
ก็จะมีความเหนียวมีให้ได้เคี้ยว
เหนียวและนุ่มด้วยครับ
ข้าวไม่มันด้วยพี่
ข้าวไม่มันเกินไป
ไม่มันต้องมันไหม
แล้วน้ำจิ้มรสชาติเป็นไงอาจารย์
เผ็ดดีแต่ถ้าคนไม่ชอบเผ็ดเนี่ยจะมีปัญหา
ใช่ใช่บางคนจะนั้น
แล้วแต่จะกำหนดเอง
จะชอบทานแบบอาจารย์นะครับ
ผมไปกินที่เกรฮาวนะมีน้ำจิ้มให้3 อันเลย
สามรสชาติสามแบบ
สามรสชาติเลยให้เลือกเลยเลือกเอาจานก็จะสวย
ดีดีนะดีนะ
แนะนำได้น่าสนใจครับ แต่จริง ๆ แล้วขาโหดแกชอบทานเผ็ดมากครับ เลยถูกใจกับน้ำจิ้มของโก๊ะข้าวมันไก่ แต่ก็ต้องมานั่งซับเหงื่อกันแบบนี้ล่ะครับ
ร้านเป็นข้าวมันไก่อย่างเดียวล้วนๆเลย ไม่มีอย่าง
มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยครับแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยหนูเป็นหมัดน็อกครับผม เวลาคนที่แบบสมมติมาแล้วข้าวมันไก่ต้องรอครับ หรือว่าอุ้ยทำไมนานจังอ๋อเรามีก๋วยเตี๋ยวนะครับพอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วส่วนมากคนก็แบบว่าอุ้ยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยว่ะ
แน่แน่แน่
คนมาที่ร้านเนี่ยบ่นอะไรบ้าง
พูดตรงๆคือก็ติดทำไมรอนานจังที่นั่งไม่พอคือประเด็นนี้ประเด็นหลักคือหนูพยายามต้องการรองรับลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดก็คือการเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีปัญหากันเอาไอ้นี่เข้ามาพอเราเอาระบบนี้เข้ามาจัดการเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเร็วขึ้นเว้ยสมมติสั่งปึ๊ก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 น้ำขึ้นที่น้ำก๋วยเตี๋ยวขึ้นที่ก๋วยเตี๋ยวข้าวขึ้นที่ข้าวเสร็จปุ๊บพอได้เครื่องนี้มาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เกี่ยวกับระบบการจัดการของร้านดีขึ้นมาก
ก็คือเครื่องมันทำงานแทนเรานั่นแหละ
ปิ้นปุ๊บมันจะมี report แต่ละวันหนูไปถึงขอ report วันนี้หน่อยขอ report เมื่อวานหน่อยขอ report วันที่22หน่อยอะไรออกเยอะวะก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่เอาไปกี่จาน459จานโอ้ อะไรร้อยสุดออกร้อยสุดเฮ้ยจริงๆแล้วหนูต้องบอก
ป้องกันการรั่วไหล แล้วก็ดูด้วยว่าอะไรที่ควรจะทำและอะไรไม่ควรทำ
ถูกต้อง
ชอบไม่ชอบอะไรแค่นั้น
วางระยะยาว
แล้วก็ เราจะรู้เลยว่าระยะกี่โมงขายดีเราก็จะ เตรียมรองรับช่วงนั้น
ได้เห็นแนวคิดในการทำธุรกิจแบบนี้แล้ว บอกได้เลยครับว่าอนาคตสดใสแน่นอน เพราะมีการจัดเก็บข้อมูลและการพัฒนาร้านอยู่ตลอดเวลา โดยระบบการจัดเก็บข้อมูลนี่ เริ่มทำที่สาขาทาวน์อินทาวน์ก่อนเป็นสาขาแรกครับ ถ้ามันช่วยลดปัญหาให้ลูกค้าไม่ต้องรอและสร้างความรวดเร็วได้ ผมว่าพี่โกเต๋ลงทุนติดตั้งทุกสาขาแน่นอนครับ สรุปปัจจัยสู่ความสำเร็จของโก๊ะข้าวมันไก่ครับ อันดับแรกคงต้องยกให้กับแบรนด์อันโด่งดังของตัวโก๊ะตี๋เองก่อน จากนั้นก็ขายความเป็นข้าวมันไก่ด้วยตัวมันเอง กับการพัฒนาคุณภาพของวัตถุดิบให้ดีที่สุดในทุกขั้นตอนการทำ แถมยังใช้ระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ดีอีกด้วย และที่สำคัญพี่โก๊ะแกเลือกทำเลร้านดีครับ เจาะจงกลุ่มลูกค้าออฟฟิศโดยเฉพาะด้วยข้อดีต่างๆ ร่วมกันทำให้ยอดขายต่อสาขานี่สูงถึง 60,000 บาทต่อวันต่อสาขาเลยล่ะครับ
งั้นก็ประเด็นว่าตอนนี้มีรายได้อยู่ที่ 60,000 ต่อสาขาต่อวัน
ครับ
คุณจะเติบโตไปยังไง
ที่หนูตั้งเป้าไว้ อยากจะได้วันละ100,000ต่อวัน
ต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งสาขา
ต่อหนึ่งสาขา
จะเพิ่มเป็น 100,000 บาทต่อวัน ต่อสาขา ถ้าทำได้ยอดขายต่อปี จะทำให้กลายเป็นข้าวมันไก่100 ล้านเลยล่ะครับ ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ
ถ้าไม่มีโกตี โกะ ข้าวมันไก่จะอยู่ได้ไหม
หนูเชื่อว่าอยู่ได้ เพราะมันขายตัวมันเองครับ
โอ้โห วันนี้ท่านผู้ชมดูให้ตลอดรายการนะครับ กระต่ายทั้งนั้นเลย
ขามันเรียวได้ใจจริง
หายกระต่ายเต้นชมจันทร์
โอ้โห
โอ้โห โบราณมาก
โบราณไหม
ช่วง SME ตั้งต้นรวย SME ตั้งต้นรวยในวันนี้นั้น จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ House of Tea ถุงชา 12 ราศีที่ผู้รักการดื่มชาน่าจะถูกใจอย่างแน่นอนครับ
อย่าง product นี้ชื่อว่า The Secret of 12 ค่ะ เป็นความลับในการดื่มชาของแต่ละราศี ข้างในก็จะประกอบไปด้วยถุงชาเนี่ยค่ะ แล้วก็คำบรรยายเป็นความลับในการดื่มชาของแต่ละราศีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งเป็นหมอน ก็อยากจะฝากถึงคนอื่นนะคะ ว่าถ้าเกิดมีไอเดียอะไรแล้ว ก็อย่าเก็บไว้คนเดียว อยากให้ลองเอามา ทำเป็นผลิตภัณฑ์ดูเผื่อว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ แล้วก็เป็นธุรกิจในอนาคตค่ะ
และนี่ก็คือ House of Tea อีกหนึ่งธุรกิจดีๆ ที่สื่อความหมายผ่านถุงชาครับ